ตะกรุดหาระงับดับภัยนะครับอจินไตยนะครับนี่ครับหลวงปู่ละไมฐิตมโนนะครับ
นี่นะ ครับอืม ครับ
นี่ครับจะเป็นหัวพ่อปู่แม่ย่านะครับกำเนิดบุญเลยนะครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
นี่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมครับ
ด้านหน้าครับ
ครับ
ด้านหลังก็ จะอุดด้วยผงพุทธคุณแล้วก็ผงตะไบพระกิ่งชินบัญชรเพชรกับครับ
อ๋อ
เรียกว่าเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ละไมฐิตมโน
ครับ
เป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์
อืม
รุ่นเสาห้าอจินไตยรวยทันตาพระกลิ่งสายลกพระพุทธเจ้าหลวงปู่ละไมฐิตมโนเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ
อืม ครับ นี่นะ
แหวนหัวพ่อปู่แม่ย่า
เออ
เป็น อ่าเป็นแหวนแล้วก็ทั้งบนเป็นหัวพ่อปู่แม่ย่าเป็นเนื้อประหลอดทั้งวงเลยนะครับ
ครับ นี่นะ
ก็จะมีจานด้วยนะครับนี่ครับ
อืม
พุทธคุณก็เด่นทั้งด้านเมตตาค้าขายนะครับ
ครับ
เรียกว่าเบี้ยแก้แช่น้ำว่าน
อืมโหอยู่ในซองเดิมๆเลย
เบี้ยแก้แช่น้ำว่าน
ครับ
หลังฝังปกพระมหาฤาษีครับนี่ครับ
อ๋อ
กิ่งชินบัญชรเพชรกับชนะมัน
ครับ
หลวงปู่ละไมฐิตมโนเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเป็นรุ่นเสาห้าอจินไตยโรยทันตาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสอนอพระเครื่องพบกันใน YouTube ช่อง Sornor Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่ละไมฐิตมโนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษากันนะครับ ก็มาที่ร้านเดิมครับร้านแจ็คเสมา อยู่ที่พันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ทางร้านแจ็คเสมาก็จะนำ วัตถุมงคลของหลวงปู่ละไมฐิตมโนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับ แล้วก็มีเปิดให้บูชาด้วยนะครับ ไปติดตาม ชมพร้อมกับผมเลยครับ ครับตอนนี้เดินมาถึงหน้าร้านของแจ็คเสมาแล้วนะครับที่ พันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ วันนี้ก็จะมาขอชม พระเครื่องและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ละไมฐิตมโนนะครับไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับนี่เขาอยู่นะครับ นี่ครับแจ็คเสมาสวัสดีครับแจ็ค
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลสายเหนือโลกเหนือกาลเวลา
ครับ
หลวงปู่ละไมฐิตมโนเทพเจ้าแห่งประหลอดครับ
ครับ ครับ
โดยการได้การยอมรับและยกย่องจากหลวงปู่หมุนทิตาสีโลว่า นี่เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์สายเหนือโลก
ครับ อื
ที่เก่งเรื่องวิชาหูหาประหลอด
ม ครับ
ยากที่จะมีใครเสมอเหมือนครับ
ครับ
นั่นก็คือหลวงปู่ละไมฐิตมโนครับ
ครับ
เริ่มรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ผมขอแนะนำเป็นนี่เลยครับสุดยอดเหรียญยอดนิยมนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ละไมฐิตมโน
ครับ
เป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์
อืม
รุ่นเสาห้าอจินไตยรวยทันตาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็น้อยนะครับหลักร้อยเหรียญราวๆแปดร้อยเหรียญได้ครับ
ครับ นี่นะ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ละไมนั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ
ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงปู่ละมัยฐิตมโนมีจานนะครับ
ครับ
จานโดยพระอาจารย์จ่อยสิริคโตศิษย์เอกหลวงปู่หมุนนะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่ละมัยฐิตมโนนะครับ
ครับ
ข้างบนก็จะเขียนว่าอาจินไตย แล้วก็ที่ระลึกรศสองสองแปด
อืม นี่นะ
ซึ่งตรงกับปีประมาณปีห้าสามห้าสี่ครับ
นี่นะอืม
นี่ครับ ถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมของท่านเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมคัดสวยเลยนะครับ
โอ้นอนกล่องเลย
นอนกล่องเดิมจมูกสวย
ครับ ครับ
เดิมๆ มีจานทุกองค์
ครับ
วันนี้มีมาแบ่งด้วยกันสามองค์นะครับพร้อมกล่องเดิมทุกองค์ครับ
ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
มาเลือกมาชมได้ที่ร้านเนาะ
ครับผมถือ
นี่แหละครับ
องค์ต่อไปนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ พระกริ่งสายลกพระพุทธเจ้าหลวงปู่ละไมฐิตมโนเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ
อืม ครับ นี่นะ
นี่ครับหายากมากนะครับ
อืม
นี่ครับเป็นกิ่งสายลกพระพุทธเจ้านะครับถือดอกบัวอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ อ๋อด้านหลัง
นี่ครับงดงามนะครับ
ครับ
ใต้ฐานก็จะอุดด้วยผงพุทธคุณรวมถึงแผ่นตะกรุดด้วยนะครับนี่ครับ
ครับ ครับ
หายากมากครับ
แล้วมีต่อโค้ดตอกเลขไหมรุ่นนี้
รุ่นนี้ไม่มีหมายเลขนะครับ
ครับ
มีทั้งแบบต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ด ถ้าต่อโค้ดจะต่อกำกับบริเวณนี้นะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ
ครับ
พุทธคุณนี่ต้องบอกว่าครบเครื่องครับ
ครับ
เมตตาค้าขายอธิษฐานจิตขอพรได้ไวครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ นี่ครับ เอาใจคนชอบสายมหาเสน่ห์กันบ้างนะครับ
อ่า
นี่ครับ พุทธคุณเด่นทางด้านมหาเสน่ห์เลยนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าหัวพ่อปู่แม่ย่าเป็นเนื้อประหลอดหลวงปู่ละไมฐิตมโนแช่น้ำปัญจนะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังอุดด้วยผงพุทธคุณ
ครับ
ผงตะไบพระกิ่งนะครับ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ประมาณนี้นะครับ
เอาออกจากถุงได้ไหม
เอาออกจากถุงนะครับ
ให้ท่านผู้ชมดูสิว่ามันเป็นยังไง เพราะอยู่ในถุงเห็นไม่ค่อยชัด
นี่ครับ จะเป็นหัวพ่อปู่แม่ย่านะครับกำเนิดบุญเลยนะครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
นี่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมครับ
ด้านหน้าครับ
ครับ
ด้านหลังก็ จะอุดด้วยผงพุทธคุณแล้วก็ผงตะไบพระกิ่งชินบัญชรเพชรกับครับ
อ๋อ
ครับ สร้างน้อยนะครับ
อืม
พุทธคุณจะเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์
เนี่ยนะ
นี่ครับ
ส่วนใหญ่ลูกศิษย์เขาไปทำเป็นหัวแหวนเหรอหรือยังไง
ทำเป็นหัวแหวนก็มีเลี่ยมห้อยคอก็มีครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับ อันนี้จะเป็นแบบแช่น้ำปัญจะ
ครับ
ตัวองค์องค์องค์พระนี่จะเป็นเนื้อประหลอดครับ
อืม
เขาเรียกว่าสมดุลสมดุลของโลกนะครับหัวพ่อปู่แม่ย่า
อ๋อ
ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้คนเราก็ไม่สามารถเกิดมาได้ครับ
ครับ ครับ
ก็ให้เลิกเลิกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
ปู่ย่าตายายนะครับ
ทางร้านเปิดให้บูชาไหมครับ
ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกันนะครับ สามองค์
ครับ
สามชิ้น
ครับ
สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชานะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง ชิ้นละ สองพัน บาทเท่านั้นครับ
นี่นะมาเลือกมาชมได้ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ นี่เลยครับ แหวนหัวพ่อปู่แม่ย่า
เออ
เป็น อ่าเป็นแหวนแล้วก็ทั้งบนเป็นหัวพ่อปู่แม่ย่าเป็นเนื้อประหลอดทั้งวงเลยนะครับ
ครับ นี่นะ
ก็จะมีจานด้วยนะครับนี่ครับ
อืม
พุทธคุณก็เด่นทั้งด้านเมตตาค้าขายนะครับ
ครับ
ประหลอดนี่มีอานุภาพทั้ง อ่ากันโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
กันเสนียดกันจะกันจันไร
ครับ
ครับกันคุณไสยต่างๆกันไข้ป่านะครับพวกนี้ครับ
ครับ ด้านข้างแหวนเป็นยังไงผมเห็นเหมือนมียันนะ
อาทิตย์ ด้านข้างแหวนก็จะมียันนะครับยันยันประจำตัวของปู่ละไมนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับ
ครับ
ครับ นี่ด้านบนหัวก็จะเป็นหัวพ่อปู่แม่ย่า
นี่นะ อ๋อ
ครับนี่ครับ
ส่วนใหญ่ก็ สวมในนิ้วมือเนาะ
สวมใส่นิ้วมือก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เนี่ยนะ
สวยงามครับ
ครับ
นี่ครับ
อืม พุทธคุณเด่นด้านไหนเนี่ย
มหาเสน่ห์โชคลาภเมตตาค้าขายครับ
เออ โอ
รวมถึงทั้งป้องป้องกันโรคภัยเพราะว่าปลาประหลอดนี่เอ่อเป็นธาตุกายสิทธิ์ครับ
้ โอ้โห ครับ
ครับ
โอ้สอนออยากเอาไปใส่จังเลยเนี่ย
เออครับ
จะได้มีเสน่ห์เขามั่ง
ครับผมเอาว่า ใส่ไปจีบสาวอาจจะ ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ
<laughs> ทางร้านเปิดให้บูชาไหมครับ
ทางร้านออกให้บูชา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
เนาะต่อวงมีกี่วงครับ
ครับ อ่าแบบมีหัวพ่อปู่แม่ย่านี้มีวงเดียว
ครับ
แล้วก็เป็นแบบไม่มีหัวพ่อปู่แม่ย่าเป็นเนื้อประหลอดกายสิทธิ์เหมือนกัน
อ๋อ พุทธคุณเหมือนกัน
เหมือนกัน
นี่แหละครับ
ปีห้าสาม ห้าสี่ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ไซส์เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซน
อืมครับ
แบบแบบไม่มีหัวนี่ออกให้บูชา สองพันเจ็ดร้อย บาท
นี่นะ
แบบมีหัวพ่อปู่แม่ย่า
ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทครับ
มาเลือกมาชมได้ที่ร้านแจ็คเสมานะครับท่านใดชอบแบบไหนนะครับ
ครับผม ต่อไปเลยนะครับนี่เลยครับ
ครับ
สุดยอดประสบการณ์ของหลวงปู่ละไมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
อะไร ครับ
เขาเรียกว่าเบี้ยแก้แช่น้ำว่าน
อืม
เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ
โอ้อยู่ในซองเดิมๆเลย
เบี้ยแก้แช่น้ำว่าน
ครับ
หลังฝังปกพระมหาฤาษีครับนี่ครับ จะเป็นปกพระมหาฤาษี
อ๋อ และตัวขอบเขาก็จะถักเชือกมาแบบนี้เลยเหรอครับ
ครับถักเชือกแบบนี้เลยครับแช่ด้วยน้ำว่านร้อยแปดชนิดนะครับ
อ๋อ นี่นะ
นี่ครับจำนวนการสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ลูก
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปลุกเสกพิธีเสาห้าอจินไตยโดยทันตาครับ
ครับ อืม
พุทธคุณก็ทั้งกันทั้งแก้ครับ
ครับ
ด้านในก็มีประหลอดขั้วเลยนะครับ
อืม
นี่ครับกันไข้ป่ากันเสนียดกันจันไร
ครับ ครับ
บอก โอ้กันคุณใสนี่สุดยอดมากครับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับรุ่นนี้
นี่นะ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับมีกี่ลูกครับเนี่ยที่ร้าน
วันนี้มีลูกเดียวครับ
มีลูกเดียวครับนี่ครับ
ต้องบอกว่าขายดีจริงๆครับ
ครับ
นิยมทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับ
ครับ
ประเทศจีนค่อนข้างชอบครับ
ท่านใดชอบต้องรีบมานะครับ
รายการต่อไปนี่เลยครับ พระกิ่งชินบัญชรเพชรกับชนะมัน
ครับ
หลวงปู่ละไมฐิตมโนเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ
ครับ
เป็นรุ่นเสาห้าอจินไตยโดยทันตาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ
อืม
แต่ เนื้อของเขานี่ยังกับเนื้อนวโลหะเลยนะครับแต่เป็นเนื้อทองทิพย์ครับ
เนาะโอ้โห นี่นะ
นี่ครับ
ด้านหลัง
ก็จะตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับนี่ครับตอกโค้ดบริเวณนี้เป็นโค้ดละอจินไตยแล้วก็ใต้ฐานก็จะมีจานนะครับ
อ่าฮะ ครับ อืม
นี่ครับ
เป็นกิ่งและดังไหม
นี่ครับ เป็นกิ่งครับนี่ครับเป็นกิ่งแต่กิ่งดังนะครับแต่
อ๋อ กิ่งดังนะ
ดังดังไม่ไม่ดังมากครับ
อืมอืมเพราะว่ามันยังแบบไม่ผ่านการบูชาติดกายนะก็อยู่ในกล่อง
นี่ครับเป็น ปาง เป็น ครับเป็นปางสะดุ้งกลับครับนี่ครับ
นี่นะอืม
ชินชชินบัญชรเพชรกับชนะมาร
ครับ
เป็นเนื้อทองทิพย์
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ
นอนกล่องนะ
นอนกล่องเดิมเลยครับ
ครับ
นี่ครับกล่องเดิม
ครับ
ๆรายการต่อไปนะครับ
ครับ
เอาใจคนชอบพระนาคปกกันบ้างนะครับ นี่ครับ พระนาคปกชินบัญชรเพชรกับหลวงปู่ละไมฐิตมโน
ครับ ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันทั้งหมดสามเนื้อนะครับ
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหนึ่งองค์
ครับ
ทองแดงลมดำหนึ่งองค์ครับ
ครับ
ทองแดงผิวไฟเนี่ยผมออกให้อ่าบอกก่อนนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างไม่มากนะครับ
ครับ
ที่สำคัญ พุทธคุณเกินราคา
นี่นะ
ทองแดงผิวไฟผมออกให้บูชาห้าร้อยบาท
เนี่ยนะ
ทองแดงลมดำเนี่ยตอกสองโค้ดนะครับ
ครับ
ตอกสองโค้ดซ้ายขวา
ครับ
อันนี้ตอกสามโค้ดเลยนะครับ
อืม
อันนี้ห้าร้อยบาท
ครับ
องค์นี้ผมออกให้บูชาแปดร้อยบาทครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วอีกเนื้อหนึ่งอะไร
อีกเนื้อหนึ่งจะเป็นเนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินนะครับ
อ๋อ
เนื้อเงินเนี่ย
ครับ
สร้างเพียงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดองค์เท่านั้น ตอกสองโค้ดก็จะเป็นโค้ดละอจินไตยแล้วก็เป็นโค้ดดอกไม้นะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ
สร้างน้อยเนาะ
สร้างน้อยสวยสวยมากแล้วก็หายากมากครับ
ครับ ครับ
เนื้อเงินออกให้บูชา แปดพัน บาทครับ
นี่นะ
เนื้อนวะ
ครับ
ผมออกให้บูชา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ยังอยู่ในซองเดิมๆเลยนะครับ
ครับ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับหลวงปู่ละไมครับ
อะไรเอ่ย
นี่เลยครับ ตะกรุดมหาระงับดับภัยนะครับอจินไตยนะครับนี่ครับหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนนะครับ
นี่นะ ครับอืม ครับ
เป็นเนื้อ ไม้ขนุนนะครับพอกด้วยผงพุทธคุณแล้วก็เป็นผงดวงเศรษฐีผงกสิณไฟหลวงปู่สวงนี่ครับความยาวก็ประมาณประมาณนิ้วนิดๆนะครับ
อืม อยู่ในซองเดิมๆนะครับเนี่ย ครับ
นี่ครับน่าใช้มากครับ
อืม
ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงครับ
ครับ
ผมออกให้บูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
นี่ครับมีดอกเดียวนะครับ
ครับ
พร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ นี่นะครับเป็นวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของ หลวงปู่ละมัยฐิตมโนนะครับที่ร้านแจ็คเสมาที่นำให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษาแล้วก็ เปิดให้บูชานะครับ
ครับ
ก็สามารถมาติดตาม หรือจะมาชมได้ที่ร้านแจ็คเสมามีเบอร์โทรให้ลูกค้าไหมครับ
เอ่อเบอร์โทรผมนะครับโทร ศูนย์ แแปดหก แปดเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า
ครับ
ไอ ดี Line ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ท่านที่อยู่กรุงเทพหรือพื้นที่ใกล้เคียง สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น สาม
ครับ
ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นครับ
ครับ นี่แหละครับเป็นวัตถุมงคลนะครับ และเครื่องรางของขลังที่ทางร้านแจ็คเสมา มาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับ ก็มีหลายเกจินะครับที่ทางร้านเขามีนะครับ สามารถมาชมที่ร้านเขาได้ครับ หรือโทรมาสอบถามหรือแอด ไอ ดี Line ตามที่เขาแจ้งไว้นะครับ ว่ามีรายการไหนวัตถุมงคลของหลวงพ่ออะไรนะครับ ก็ฝากติดตามใน YouTube ช่อง Sornor Channel ก็จะมีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง ลงใน YouTube นะครับ ให้ท่านได้ชมและศึกษาและมีให้บูชานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ